บทที่ แปดสิบเก้า หลานหลานพาเขาไปเดินเล่นหลู่ซิงเฉินตกตะลึงหลี่ฉินได้รับการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน และการยิงธนูของเขาก็ยอดเยี่ยมมาก นางเงยหน้าขึ้นและตะโกนบอกนกกาเหว่าปากแดงว่า นกกาเหว่าปากแดงบินไปพามันไป นกกาเหว่าปากแดงหัวเราะเยาะ ไอ้ตัวไร้ค่านี่ฉันกลัวมันจัง โอ้ย ลูกศรแหลมคมจำนวนห้าดอกปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว และนกกาเหว่าปากแดงก็ร่วงลงมาและกลิ้งไปในอากาศ พร้อมกับร้องตะโกนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้จะอยู่ในสภาพที่น่าสงสาร แต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ขนนกอันสวยงามของมันก็หลุดออกไปหลายชิ้น อาไอ้หมา สารเลวไอ้คนแคระ เหม็นฉันจะกัดแกให้ตาย นกกาเหว่าปากแดงบินด้วยความโกรธ และพุ่งเข้าใส่หลี่ฉิน โดยไม่สนใจชีวิตของมัน มันดุร้ายอยู่แล้ว โดยธรรมชาติและครั้งนี้เมื่อรู้สึกว่าตนถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม ความดุร้ายของมันก็ยิ่งระเบิดออกมาอีก หลี่ฉินรีบดึงลูกศรจากด้านหลังเขาออกมา ก่อนจะถอยกลับและหลบเลี่ยง แต่คราวนี้นกกาเหว่าปากแดงหลบลูกธนูที่พุ่งเข้ามาได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนใหญ่มันจะพุ่งเข้าหาหลี่ฉินอย่างสิ้นหวัง โดยข่วนไปมาไม่นาน ขนของนกกาเหว่าปากแดงก็ยุ่งเหยิง และบินว่อนไปทั่วทุกที่ ในทางกลับกันหลี่ฉินกลับดูยุ่งเหยิงยิ่งกว่าอีก เสื้อผ้าของเขาขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และมีบาดแผลเต็มขาและแขนของเขาสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น คือเขากำลังจะหมดลูกศร นกกาเหว่าปากแดงพุ่งเข้าใส่พร้อมกับสาปแช่งไม่หยุด โดยส่วนใหญ่จะเรียกมันว่าขยะตัวประหลาด น่าเกลียด หรือไม่ก็คนแคระ หลี่ฉินแทบจะคลั่งหวังเล่หวานเหมยหยุน และคนอื่นๆ ตกตะลึง และหวาดกลัวต่อท่าทีที่ไม่กลัวเกรงของนกกาเหว่าปากแดง และพวกเขาไม่สามารถ แม้แต่จะคิดที่จะช่วยเหลือ ลู่ซิ่งเฉินหยิบลูกศรออกมาอย่างเงียบๆ ขึงธนูของเธอและวูบวูบวูบ ลูกศรสามดอกพุ่งไปที่หวังเล่การยิงธนูของแวนเมยุนถือว่าแย่มาก ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องกลัวหวังเล่รู้สึกตัว และหลบได้อย่างรวดเร็ว เขาหลบลูกธนูลูกแรกและลูกที่สองได้ แต่ลูกที่สามเฉียดใบหูของเขาไปหวังเล่รู้สึกเจ็บแปลบที่ติ่งหู จึงลองจับดูและพบว่ามีเลือดติดมือเขา ว่านเหมยหยุนโจมตี หวังเล่รีบยิงธนูและคำรามใส่ว่านเหมยหยุนที่อยู่ข้างๆเขาซึ่งกำลังมึนงง จากนั้นหวานเหมยหยุนก็สะดุ้งและหยิบธนูและลูกศรของเธอขึ้นมา จู่ๆหลู่ซิงเฉินก็พุ่งเข้าใส่จนไปถึงว่านเหมยหยุน และด้วยการสะบัดแส้เบาๆของเธอ ตบ หางแส้ฟาดไปที่ใบหน้าของว่านเหมยหยุน อา หวานเหมยหยุนกรีดร้องปล่อยธนูและลูกศรของเธอลงและปิดหน้าของเธอกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนก หน้าของฉันอาฉันเสียโฉม คราบเลือดใสๆปรากฏบนใบหน้าของเธอแวนเมยุน ให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ของเธอมากที่สุด หลังจากเช็ดมือที่เต็มไปด้วยเลือด เธอก็ร้องไห้โฮออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ และตะโกนใส่แวงเลว่า เลเก้หน้าของฉัน อาหน้าของฉัน นางร้องไห้ด้วยความเสียใจ เพราะลืมไปนานแล้วว่าตนกำลังอยู่ในสนามรบ หลู่ซิงเฉินยิ้มเยาะ เธอเห็นมานานแล้วว่าหวานเหมยหยุนเป็นจุดอ่อนที่สุดในสามคน พลังต่อสู้ของเธอไม่เพียงพอ ความอดทนของเธอไม่เพียงพอ และเธอยังบอบบางเกินไป ดังนั้นเธอจึงได้เล็งเป้าไปที่แวนเมยุนโดยตรงตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ตามที่คาดไว้ แวนเมยุนไร้ประโยชน์เกินไปเพียงแค่อาการบาดเจ็บที่ใบหน้าเล็กน้อยก็ทำให้เธอสูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้ทั้งหมด และเธอยังส่งผลกระทบต่อแวงเลอีกด้วยหวันเหมยหยุนยังคงคร่ำครวญและวิ่งไปด้านหลังหวังเล่ดึงเสื้อผ้าของเขาและถามอย่างน่าสงสารว่า เหลยเกอดูหน้าของฉันสิ มันจะยังรอดอยู่ไหม หวางเล่ขมวดคิ้ว ในเวลาเช่นนี้หวานเหมยหยุนยังคงกังวลเกี่ยวกับใบหน้าของเธอ ชีวิตเขาแทบจะจบสิ้นแล้วจะไปสนใจหน้าตาเขาทำไม ฟู่ฟู่ฟู่ลู่ซิงเฉินยิงธนูสามดอกติดต่อกันอย่างรวดเร็ว โดยแต่ละดอกเล็งไปที่จุดสำคัญของหวางเล่ หวางเล่ตกใจ เพราะมันสายเกินไปที่เขาจะยิงธนูแล้ว ดังนั้นเขาจึงหลบอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามแวนเมยุนยังคงอยู่ข้างหลังเขาแวนเมยุนฝึกอยู่ในทีมยิงธนูมาเพียงไม่กี่ปี และถึงตอนนั้นเธอก็ยังขี้เกียจและไม่ได้ฝึกซ้อมอย่างเหมาะสม หลังจากออกจากทีมยิงธนู เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการช้อปปิ้ง แต่งหน้าถ่ายรูป และอวดโฉมในโซเชียลมีเดีย โดยไม่ได้ไปยิมด้วยซ้ำความอดทนของเธอไม่ดีเลย นอกจากนี้เธอยังมุ่งความสนใจไปที่ใบหน้าของเธอเอง และเธอยังพยายามดึงหวางเล่อย่างสิ้นหวัง การเคลื่อนไหวของหวางเล่ถูกจำกัด ลูกศรลูกแรกและลูกที่สองพุ่งผ่านศีรษะของเขา ทำให้เขาหน้าซีดด้วยความหวาดกลัว ในความโกรธที่สิ้นหวังเขาผลักว่านเหมยหยุนออกไปอย่างรุนแรง ลูกศรลูกที่สามมาเร็วขึ้น และหวังเล่ไม่สามารถหลบได้ทัน ป๊าบ ลูกศรลูกที่สามฝังลึกลงในแขนซ้ายของหวังเล่ ฮึดฮัด หวังเล่ตัวสั่นด้วยความเจ็บปวด เขาไม่เพียงรู้สึกเจ็บที่แขนเท่านั้น แต่ยังรู้สึกชาชาอีกด้วย มันจบลงแล้วด้วยอาการบาดเจ็บที่แขนอย่างรุนแรง เขาจึงไม่สามารถยิงธนูได้อีกต่อไป หวังเล่มองดูลู่ซิ่งเฉินด้วยความกลัว เขาได้ยินมาจากว่านเหมยหลิงว่า ลู่ซิ่งเฉินฝึกยิงธนูมาเพียงสองหรือสามวันเท่านั้น อย่างมากก็ไม่เกินสามวันในเวลาเพียงไม่กี่วัน เธอได้เรียนรู้ที่จะยิงธนูสามดอกติดต่อกันอย่างรวดเร็ว เธอเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง เขาไม่ควรฟังว่านเหมยหยุนและยั่วโมหลู่ซิงเฉินตั้งแต่แรก หวางเล่เต็มไปด้วยความเกลียดชังอย่างรุนแรง หวางเหลยผลักว่านเหมยหยุนลงกับพื้น เขาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะร้องออกมาอีกครั้ง วูวูหวางเหลย เจ้าไม่ชอบข้าแล้วหรือเพียงเพราะข้าเสียโฉม วูวู หวางเล่มองดูเธอด้วยความรังเกียจ หันกลับไปคว้าว่านเหมยหลิงที่อยู่ใกล้ๆ แล้วใช้เธอบังตัวไว้แล้ว พูดกับลู่ซิ่งเฉินที่กำลังดึงธนูและลูกศรของเธอว่า หยุด หลู่ซิงเฉินเลิกคิ้วไม่ไกลนัก เกาต้าฟู่ก็กระพริบตาและชี้ไปทางเธอ ใบหน้าของว่านเหมยหลิงเย็นชา หวางเล่ปล่อยฉัน หวางเล่กอดเธอไว้สายตาจ้องไปที่ลู่ซิงเฉินขณะที่เขาถอยกลับอย่างช้าๆ แล้วพูดว่า ลู่ซิงเฉิน เราไม่ได้มีความเกลียดชังฝังรากลึกกัน หากคุณปล่อยฉันไปฉันจะปล่อยว่านเหมยหลิง หลู่ซิงเฉินยิ้มเยาะยกธนูเขาควายขึ้นเล็งลูกธนูและเล็งไปที่หวางเหลย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันปฏิเสธ หวางเล่กัดฟัน ว่านเหมยหลิงสอนคุณยิงธนูเหรอ ลู่ซิงเฉินยกคิ้วขึ้นด้วยความประหลาดใจ เธอสอนฉันแค่สองสามวันเท่านั้น แล้วเธอสอนคุณเป็นเวลานานเท่าไร เกาต้าฟู่ดีดลิ้น หวางเล่ข้าได้ยินว่าว่านเหมยหลิงสอนเจ้ามาหลายปีแล้ว นี่เจ้าปฏิบัติกับนางอย่างนั้นหรือ ใบหน้าของหวางเล่แดงขึ้นเล็กน้อย แต่เขารีบตั้งสติดึงลูกศรเหล็กจากด้านหลังชี้หัวลูกศรไปที่คอของว่านเหมยหลิง และพูดอย่างดุร้ายว่า ถอยออกไปไม่งั้นฉันจะฆ่าเธอทันที เกาต้าฟู่มีสีหน้าดูถูกเหยียดหยาม โหดร้ายจริงๆ ไม่รู้จักแม้แต่ครอบครัว ลู่ซิงเฉินยกธนูเขาควายขึ้นเล็กน้อยอย่างเงียบๆ และหวังเล่ก็รีบแทงลูกศรเหล็กไปที่คอของว่านเหมยหลิงทันที นั่นทำให้ว่านเหมยหลิงเบ้หน้าด้วยความเจ็บปวด และขมวดคิ้ว หลู่ซิงเฉินเลิกคิ้ว ว่านเหมยหลิง เธอปล่อยมือของเธอและลูกศรก็หลุดออกจากสายพุ่งเข้าหาหวางเล่ราวกับสายฟ้า ในเวลาเดียวกันหวานเหมยหลิงซึ่งมือถูกมัดก็ยกเชือกขึ้นเชือกก็ตกลงพื้นเธอเอนหลังยื่นมือซ้ายออกไป จับข้อมือของหวางเล่และกดลงอย่างแรงหวางเล่ร้องออกมามือของเขาคลายออกลูกธนูเหล็กหลุดออกไปและว่านเหมยหลิงก็ยื่นมือขวาของเธอออกไปและหยิบลูกธนูเหล็กออกมาหวานเหมยหลิงยังคงจับข้อมือของเขาไว้ บิดไปด้านหลังแล้วถอยกลับไปสองสามเก้าโอ้ยหวังเล่ถูกดึงถอยหลังไปสองสามเก้าหวานเหมยหลิงรีบแทงลูกศรเหล็กในมือขวาของเธอและแทงอย่างรุนแรงไปที่มือขวาของหวังเล่ปาบ ลูกศรเหล็กแทงทะลุฝ่ามือของหวังเล่อย่างลึกซึ้งอา หวังเล่กรีดร้องด้วยความบิดตัวด้วยความเจ็บปวดการเคลื่อนไหวของพวกมันรวดเร็วมาก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นราวกับสายฟ้าฟาดและในขณะนั้นเอง ลูกศรของลู่ซิ่งเฉินก็มาถึงฮึมลูกศรเจาะเข้าที่แขนขวาของหวังเล่อา หวังเล่กรีดร้องอีกครั้งแขนซ้ายของเขาได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ และตอนนี้แขนขวาและมือขวาของเขาก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน ทำให้เขามีบาดแผลเต็มตัวเลือด เริ่มไหลออกมาจากมือและไหล่ของเขา หวานเหมยหลิงคมวดคิ้วสะบัด เขาออกไปด้วยความรังเกียจ และโยนหวางเล่ออกไป บทที่ เก้าสิบ พวกเขาจะตายเกาต้าฟู่ค่อนข้างฉลาดในขณะที่ว่านเหมยหยุน หวังเล่ยและหลู่ซิงเฉินกำลังต่อสู้กันเขาก็ปลดว่านเหมยหลิงอย่างเงียบๆแวนเมยุนและแวงเลหันหลังให้แวนมิวลิงและไม่เห็น แต่แอลยูซิงเช่นมองเห็นได้อย่างชัดเจน แขนของหวังเหลยถูกลูกธนูแทงทะลุ ฝ่ามือก็ถูกลูกธนูเหล็กแทง ทำให้เขาเจ็บปวดแสนสาหัสใบหน้าซีดเซียว เขาต้องอดทนกับความเจ็บปวด เพื่อที่จะลุกขึ้นยืน หวานเหมยหยุน ก็ลุกขึ้นยืนและรีบวิ่งไปช่วยพยุงแขนของหวางเล่ พร้อมกับถามว่า พี่ชายเล่ คุณเป็นยังไงบ้าง หวางเล่หันกลับมา และบทไพ่ใบหนึ่งอย่างกระทันหัน หมอกลอยขึ้นทั่วทุกแห่งปกปิดร่างของพวกเขาไว้ทันทีเกาตาฟู่ตะโกนว่า อ๋อพวกมันหนีไปแล้วเหรอ พวกมันหนีไม่พ้น ลู่ซิ่งเฉินเยาะเย้ย พวกมันก็เท่ากับตายไปแล้ว พวกเขาพิการกันหมดแล้วพวกเขาจะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียว ในบรรดาสี่ทิศคือเหนือใต้ตะวันออกและตะวันตก มีเพียงแนวหน้าเท่านั้นที่มีป่าทึบ ในช่วงเวลาสั้นๆ เช่นนี้ พวกเขาคงไปได้แค่ที่นั่นเท่านั้น ก่อนหน้านี้หวังเหลยและว่านเหมยหยุนไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใคร และไม่ได้เล็งเป้าไปที่เธอดังนั้น ลู่ซิ่งเฉิน จึงลงโทษพวกเขาโดยไม่ฆ่าพวกเขาเลยทว่าพวกเขาเพิ่งพยายามฆ่าเธอแล้วเธอจะปล่อยพวกเขาไปได้อย่างไร เธอจับแส้ที่อ่อนนุ่มของเธอไว้แน่นและเดินตามพวกเขาไป ว่านเหมยหยุนช่วยหวังเหลยวิ่งเข้าไปในป่าทึบ หวังเหลยคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะนั่งลงกับพื้นลูกธนูของลู่ซิ่งเฉิน ถูกเคลือบด้วยแอนโดรเมดาญี่ปุ่น และตอนนี้มันเริ่มออกฤทธิ์แล้ว หวังเหลยรู้สึกว่าแขนทั้งสองข้างชาไปหมด ยกขึ้นไม่ได้เลยเนื่องจากแขนทั้งสองข้างไม่สามารถขยับได้ และฝ่ามือของเขาเจ็บปวดจนทนไม่ได้ ความเร็วในการหลบหนีของเขาจึงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เมื่อมองไปที่หวังเล่ที่กำลังเลือดออก หัวใจของว่านเหมยหยุนก็เต้นแรงขึ้น พี่เล่คุณทำแบบนี้ได้ยังไง หวังเล่ก็สิ้นหวังเช่นกัน เมื่อกี้นี้ เขากับว่านเหมยหยุนเจอหีบสมบัติ พอเปิดออกก็โชคดีได้ธนูเหล็ก ลูกธนูเหล็กและยาแผลทองคำสองอัน ทั้งสองคนตื่นเต้นมาก แต่ละคนใช้ยารักษาแผลทองคำคนละหนึ่งเม็ด และอาการบาดเจ็บของพวกเขาก็หายเป็นปกติ ตอนนี้ยารักษาแผลทองคำหมดไปแล้ว และเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาคงจะติดเชื้อและอักเสบจนเป็นไข้แน่นอน มีเพียงทางตันอยู่เบื้องหน้าเขา ว่านเหมยหยุนจ้องมองรอยเลือดบนแขน และฝ่ามือของหวังเหลย และลูกธนูที่ฝังลึกอยู่ในกระดูก ใบหน้าของเธอซีดเผือดราวกับกระดาษ พี่เหลย ยิงธนูไม่ได้อีกแล้วเหรอ หัวใจของหวังเล่เต้นแรงขึ้น และเขารีบพูดว่า เหมยหยุนอาการบาดเจ็บของฉันสามารถรักษาได้ และฉันจะยิงธนูได้อีกครั้ง ว่านเหมยหยุนหลุบตาลงพลางเอ่ยเบาๆ ข้ารู้แล้วพี่เหลย ข้าจะดึงลูกธนูออกจากตัวเจ้าก่อน เมื่อได้ยินดังนั้นนางก็จับลูกศรแล้ว ดึงมันออกมาอย่างรุนแรง หวางเล่ยอดทนต่อความเจ็บปวด เหมยหยุนคุณช่วยฉันได้ไหม ตกลงฉันจะช่วยเธอ เสียงของว่านเหมยหยุนอ่อนโยน แต่ทันใดนั้นก็เปลี่ยนเป็นดุร้าย ขณะพูดเธอก็แทงลูกศรในมือไปที่หัวใจของหวังเลย ป๊าบ ลูกศรแทงทะลุเขาอย่างแรง จนขัดจังหวะคำพูดของหวังเล่อาหวังเล่ร้องออกมาตาเบิกกว้าง มองไปที่ว่านเหมยหยุน ด้วยความไม่เชื่อ ว่านเหมยหยุน คุณ ใบหน้าบอบบางของว่านเหมยหยุนเต็มไปด้วยความดุร้าย หวังเหลยแขนและมือของเจ้าบาดเจ็บสาหัส เจ้าจะยิงธนูไม่ได้อีกต่อไป เจ้าเป็นคนพิการ และหากปราศจากยาแผลทอง เจ้าก็คงตายอย่างช้าๆ ข้าเพียงช่วยให้เจ้าพ้นจากความทุกข์ทรมาน ใบหน้าของหวังเล่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ว่านเหมยหยุน ฉันช่วยคุณมาแล้วมากกว่าหนึ่งครั้ง หวันเหมยหยุนกางมือออก ข้าทำอะไรไม่ได้แล้ว บาดแผลของเจ้าสาหัสเกินไปข้าช่วยเจ้าไม่ได้ หวางเล่กัดฟันแน่นความเสียใจฉายชัดในดวงตาของเขา ถ้าเป็นเหมยหลิง เธอจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาด ว่านเหมยหยุนเยาะเย้ย ลุกขึ้นยืนแล้วพูดอย่างร้อนใจ เรื่องไร้สาระมากมาย เหลือเกิน ทำไมพวกแกยังไม่ตายอีกล่ะ ฉันกำลังรอให้พวกแกมาส่งเสบียงอยู่นะ หวางเล่โกรธมาก ว่านเหมยหยุนคุณช่างโหดร้ายจริงๆ ว่านเหมยหยุนกล่าวอย่างมีชัย ไม่อย่างนั้นล่ะ คุณคิดว่าใครจะเหมือนว่านเหมยหลิงล่ะ หวังเหลยตกตะลึง ฉันก็โง่เหมือนกัน ถ้าไม่ใช่เพราะนาย ฉันคงไม่คิดจะฆ่าคน ไม่คิดจะลักพาตัวว่านเหมยหลิง ถ้าฉันไม่ทำแบบนั้น ฉันคงไม่ได้รับบาดเจ็บ คุณไม่ได้โง่คุณทั้งชั่วร้ายและโง่เขลา ลู่ซิ่งเฉินเดินเข้ามาอย่างช้าๆสีหน้าของแวน เมยุนเปลี่ยนไปอย่างมาก และเธอถอยกลับไปหลายก้าวด้วยความกลัว หลู่ซิงเฉินชี้ไปที่เธอ คุณอยู่ตรงนั้นและอย่าขยับ จริงๆแล้วแวนเมยุนยังคงนิ่งอยู่หวานเหมยหลิง และเกาต้าฟู่ก็เดินเข้ามาด้วย เมื่อเห็นหวานเหมยหลิงหัวใจของหวังเหลยก็เต็มไปด้วยความสุข เหมยหลิงช่วยฉันด้วย เขาลากร่างที่เปื้อนเลือดไปสองสามก้าว เงยหน้าขึ้นมองว่านเหมยหลิงแล้ว อ้อนวอนว่า เหมยหลิงช่วยข้าด้วยข้าเสียใจข้าผิดไปแล้วข้าไม่น่ามาอยู่กับว่านเหมยหยุนเลย เหมยหลิง ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย หวานเหมยหลิงมองเขาอย่างเย็นชาโดยไม่พูดอะไรสักคำ หวังเล่เห็นความหวังและก้าวไปอีกก้าว เหมยหลิงฉัน หลู่ซิงเฉินเตะเขาด้วยความรังเกียจ ไอ้สารเลวแกไม่ตายหรอก แม้ว่าจะมีลูกศรปักอยู่ที่หัวใจก็ตาม ฆ่าหวังเหลยแล้วได้รับ ยี่สิบ คะแนน ต้องการรับเสบียงจากหวังเหลยไหม หลู่ซิงเฉิน แค่เตะเบาเบาหวังเล่ก็ตายแล้วเหรอ ไม่น่าพอใจเลย ใช่แล้ว หวังเหลยใกล้จะหมดลมหายใจแล้วคงไม่นานเกินไปหรอก เตะเบาๆของเธอส่งหวังเหลยไปสู่จุดจบ ใช่ ได้รับธนูเหล็ก เอ็กซ์ หนึ่ง ลูกธนูเหล็ก เอ็กซ์ หก น้ำแร่ เอ็กซ์ สอง ขนมปัง เอ็กซ์ สอง ไม้ เอ็กซ์ สองร้อย การ์ดหมอก เอ็กซ์ หนึ่ง การ์ดหมอก สามารถสร้างหมอกเป็นวงกว้างได้ทันที ดักจับศัตรูใช้เศษหนึ่งส่วนสาม เมื่อกี้นี้หวังเล่ได้ใช้การ์ดหมอก การ์ดใบนี้ดี อาจจะมีประโยชน์ในภายหลังหวังเหลยได้มีส่วนร่วมบ้างแล้ว หวังเล่มีไม้และเหล็กจำนวนมาก หลู่ซิงเฉินได้รับผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ แวนเมยุนมองดูแอลยูซิงเช่นด้วยตาที่กว้างจากนั้นมองไปที่แวงเลที่เสียชีวิตอย่างชัดเจน และถามด้วยความกังวลว่า เสบียงของแวงเล ลู่ซิงเฉินเหลือบมองเธอ คุณยังคิดถึงเสบียงของเขาอยู่เหรอ หวานเหมยหยุนตระหนักได้และโบกมืออย่างรวดเร็ว ไม่ฉันไม่ต้องการพวกมัน ฮึม ลู่ซิงเฉินหัวเราะเยาะ และด้วยเสียง สวบ เธอสะบัดแส้เบาๆของเธอออกมาแส้ที่อ่อนนุ่มฟาดผ่านด้านข้างของแวนเมยุน ด้วยเสียงที่คมชัด อา หวานเหมยหยุนกลัวมาก จนเธอรีบเอามือปิดหน้าทันที มีอะไรอีกไหมในกระเป๋าเป้เก็บของ เอาออกมาเลย ลู่ซิงเฉินพูดอย่างเย็นชา ถ้าขาดของไปชิ้นหนึ่งชั้น จะฟาดหน้าแกให้แหลกเลย หวานเหมยหยุนสั่นด้วยความกลัว ไม่อย่า เอามันออกไป หลู่ซิงเฉินตะโกน อู่ เธอมีไม้ แท่งเหล็ก อาหาร น้ำและอื่นๆอีกมากมาย และมีปริมาณค่อนข้างมาก หลู่ซิงเฉินเหลือบมองที่ว่านเหมยหยุน หัวใจของว่านเหมยหยุนเต้นแรงภายใต้สายตาของลู่ซิงเฉิน เธอปิดบังใบหน้า ลู่ซิงเฉิน ฉันให้ทุกอย่างกับคุณหมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้วปล่อยฉันไปเถอะอูวู คุณสามารถออกไปได้ หลู่ซิงเฉินนบยักหน้าให้ว่านเหมยหยุน หวันเหมยหยุน รู้สึกราวกับว่าเธอได้รับการอภัยโทษครั้งใหญ่และก็เซไป หลังจากที่เธอวิ่งไปได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร ลู่ซิงเฉินก็ยกมือขึ้นดึงคันธนู และลูกธนูก็พุ่งออกไปพร้อมกับเสียง ฟู่ ด้วยเสียง โครม มันพุ่งเข้าไปที่หลังของหวานเหมยหยุน โอ้ ว่านเหมยหยุนทรุดลงกับพื้นเธอหันศีรษะ และจ้องมองพวกเขาอย่างเกลียดชัง ลู่ซิงเฉินคุณ คุณช่างโหดร้ายเหลือเกิน ลู่ซิงเฉินรู้สึกประหลาดใจ คุณกำลังพูดถึงฉันเหรอ หวานเหมยหยุนมองไปที่หวานเหมยหลิงอีกครั้ง หวานเหมยหลิงรอก่อนนะ พ่อของฉัน หวันเหมยหยุนพูดไม่ออกเธอกำหน้าอกแน่นดิ้นรนสองครั้ง ปลอกตาแล้วก็ตายไป